สวัสดีค่ะ วันนี้กับข้าวเรานะคะ เราจะมาทำอะไรดีเอ่ยมีปลานะคะปลา ปลานิชินนะคะปลานิปลานิชินตากแล้วนะคะปลานิชินตากแห้งนะคะ ปลานิชิน แล้วก็มะเขือนะคะแค่นี้เลยค่ะ ส่วนผสมเรานะคะมีสองอย่างเองนะคะ เดี๋ยวลงมือทำเลยนะคะ ขั้นแรกก็จะหั่นมะเขือก่อนนะคะตั้งกระทะนะคะใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะเราจะใส่ปลานิชิน ปลานิชินนะคะ ปลานิชินโฟสโต โอชิ ปลานิ ปลานิชินอ่อนนะคะ ค่ะ ใส่ ผัดให้มันสุกนะคะ ให้มันเหลือง ให้มันเหลืองผัดให้มันเหลืองนะคะ ก็เหมือนกับทอดเลยนะคะนี่ มันเหลืองแล้วนะคะ นี่มันเหลืองแล้วมัน มันเหลืองแล้วเราก็มาเติมเครื่องปรุงนะคะ เติมเครื่องปรุง ผัดอีก เรามาใส่ ซื่ออยู่นะคะใส่ซื่ออยู่ลงไป ใส่ซื่ออยู่ ใส่ให้ทั่วปลานะคะเราไม่ตวง ใส่ทั่วปลา แล้วก็เรามาใส่เอ มิรินสาเกนะคะ อันนี้มันผสมสองอย่างนะคะมิริน มิรินโตเหล้า น้ำหวาน มาน้ำหวานกับเหล้าถ้ามิรินอย่างเดียวมันจะหวาน ถ้าตัวนี้มันจะมิรินอย่างเดียว ถ้าตัวนี้มันจะผสมสาเกด้วย พอซาซากานะคุไซก็ใส่ อันนี้ ลงไปนะคะ สาเก พอปลา ดับกลิ่นคาวนะคะสาเก มิรินสาเก ใส่ลงไป ใส่ผงหง ผงดาชิไปนิดนึง เพิ่มรสชาติ ใส่ดาชิไปนิดนึง แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะคะผัดให้เข้ากัน โคเลนะโคเลให้เข้ากัน เข้าเนื้อดีแล้วนะคะ เราก็ไปใส่หม้อพักไว้ก่อนนะคะ ใส่อีกหม้อหนึ่งพักไว้ก่อน แล้วมาผัดมะเขือต่อนะคะ ผัดมะเขือนะคะ มะเขือเราหั่นไว้ผัด เอาลงไปผัดนะคะ ชิ้นใหญ่ๆหน่อย ใครชอบเล็กๆก็หั่นเล็กๆก็ได้นะคะ มะเขือสามลูกเยอะเลย เดี๋ยวรอมันยุบแล้วมันจะ เล็ก มันจะน้อย อันนี้ ไม่ต้องใส่อะไรนะคะ ให้มะเขือสุกก่อน เพราะกระทะกระทะเรดรอนนี้มันมันจะไม่ติดกระทะนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำมัน เหมือนเราย่างเลย เหมือนเราย่างมะเขือให้สุกก่อนเราค่อยปรุงรส มะเขือเราก็เหลืองออกเหลืองแล้วนะคะ แล้วก็ปรุงรส แล้วก็ปรุงรสเลยนะคะ ใส่สาเกมิริน เหมือนที่เราปรุงรสปลานะคะ ใส่สาเกมิรินไฟอ่อนๆหน่อย ไฟซื่ออยู่ ทั่วมะเขือพอนะคะ เราไม่ตวงแล้วให้ทั่วมะเขือ ก็ใส่ดาชิ ใส่ดาชิ แล้วก็ผัดนะคะ ผัด ไฟกลางนะคะ ผัดให้มันเข้าเนื้อ เข้าเนื้อดีแล้วเราก็ไปรวมกับปลานะคะ ที่อีกหม้อหนึ่ง ไปรวมใส่กับปลานะคะ ปลากับมะเขือนะคะ แล้วก็มารวมกันนะคะ มะเขือใส่ลงไป มะเขือกับปลารวมกันนะคะ ก็ตักไปตั้งไฟอ่อนอีกทีนึงนะคะ ตั้งไฟอ่อนๆนะคะ ตั้งไฟอ่อนนะคะ ตั้งไฟอ่อนๆไว้นะคะ แล้วก็ปิดด้วย ปิด ปิดด้วยไอ้ ตั้งไฟอ่อนนะคะ ตั้งไฟอ่อน ประมาณสัก สิบ สิบหรือสิบห้านาทีได้ สิบห้ายี่สิบนาทีได้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเปิดดูนะคะ เพราะเราไม่ได้ใส่น้ำ เราก็ตั้งไฟอ่อนๆไว้ให้มันเข้าเนื้อนะคะ เราตั้งไฟอ่อนไว้นะคะ ถ้าเราไม่แน่ใจเราเปิดดูได้นะคะ ตั้งไว้สิบนาที สิบห้านาที เพราะเราเปิดดูได้นะคะ กลัวน้ำแห้งหรือเปล่า ได้หรือยัง เปิดดูได้ ถ้าน้ำแห้งเราก็ได้เลยนะคะ ถ้ามีน้ำเราก็ตั้งไว้ก่อน ได้แล้วนะคะ แล้วก็ตักใส่จานเลยนะคะ เราไม่ชิมรส เสร็จแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ มะเขือยาวใส่ปลานะคะ มะเขือยาว ใส่ปลา ปลานิชิน หอมๆนะคะ หอมๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ อาริกาโตโกไซมัสตะ